ทำความสะอาดก่อน
สวัสดีค่ะร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์วันนี้ค่ะ All New Forza 350 ค่ะ ลูกค้าจองโปรโมชั่นไว้เมื่อคืนนะคะ ราคา 50 คันแรก 1,000 บาท พร้อมติดตั้งหน้าร้านนะคะ ก่อนอันดับแรกค่ะ ก่อนมารับการติดตั้งที่ร้านลูกค้านะคะ ช่างจะต้องทำความสะอาดให้ก่อนนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดที่สั่งไปติดตั้งเองก็ ทำความสะอาดแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีการติดตั้งกัน นะคะ อันดับแรกค่ะ เราทาน้ำยาประสาน 3N Primer นะคะ ตรงช่วง swing arm เหรอคะพี่ขวัญ
ไม่ใช่ตรงช่วงกองครับผมช่วงกอง swing arm เราจะไม่ยึดกาวนะครับผมเพื่อเวลาลูกค้าถอดล้อหรือถอด
กองนะคะ
swing arm เนี่ยไม่ต้องมาลอกอะไรนะ ลอกกาวออกเลยนะครับผมก็คือถอดได้ปกติเลยนะฮะ
ค่ะค่ะ ทางถ้าเกิดลูกค้าที่สั่งไปติดตั้งเราจะมีแถมไปให้แบบเป็นซองนะคะเป็นแผ่นใช
ตอนนี้สั่งเป็นซองไปแล้ว แล้วก็มาทา primer ฝั่งนี้นะครับ
่ ใช่ค่ะ
primer 3M มันคือตัวอะไรนะครับผมเข้า Google Search ดูเลยผมก็อธิบายไม่ถูก มันน่าจะเป็น
เป็นน้ำยาประสานนะคะ
น้ำยาประสานกาวนะ
ค่ะ ประสานกาวช่วยให้ยึดได้นะคะ ดีเลยทีเดียว
อันดับแรกนะครับผม อันนี้คือฝั่ง swing arm นะฮะเราจะไม่ลอกนะครับผมติดเพื่อเอาไว้กันและความเสียสีนะกันความเสียหายของ swing arm นะครับ เราลอกแค่ตรงนี้ครับผม ลอกแค่ตรงนี้จุดหนึ่งนะครับ แล้วก็ปลายๆเนี้ยนะครับผมลอกแค่นิดนึงก่อนนะครับอย่าเพิ่งลอกหมดนะครับผมเดี๋ยวมันจะแปะลำบากนะฮะ เราก็สอดเข้าไปเลย วิธีการติดตั้งก็คือสอดง่ายๆครับ นี่สอดเข้าไป พอสอดปุ๊บแล้วก็วางไว้ มาจัดฝั่งนี้ครับผมมานี่เลย นี่จัดฝั่งนี้ไหมก็จะเข้ามุมพอดีไหมฮะเข้ามุมปุ๊บเราก็กดมุมนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ลอกนี่เลยนะครับ ลอกแล้วก็ค่อยๆดันฝั่งนี้ ให้ขอบเนี้ยมันเข้าหากันนะครับ มันจะมีช่องว่างนิดนึงเพราะว่าสันของกองเนี่ยมันจะเป็นลานและเป็น smoke อะไรเป็น slope ครับ แล้วก็กดเลย นี่น้ำยาประสานทำงานนะครับผมปึ๊กครับปึ๊กโอเคนะครับ แล้วก็มาฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ที่ลอกไว้แล้วนะครับผมก็ ทำการกดเลยครับผมจบครับแน่นตึบนะครับ แล้วก็โอเคกิ๊บกิ๊บกิ๊บ ไปเอากิ๊บมาเร็ว
ถือก่อน
<laughs> โอเค เครื่องยังร้อนอยู่เลยร้อนมากเลย
ยังวิดีโออยู่
อ๋อ ไม่ใช่
เอาละค่ะ ทีนี้ปีกิฟ
นี่ครับตาม้านะครับ อย่างดีนะครับผมนะฮะน้ำแข็งกันสนิมอย่างดีนะครับผม เข้าหนีบเข้าระหว่าง swing arm กับบังโคลนนะครับหนีบเข้าไปเลยครับนี่ครับ หนีบเข้าไปแล้วปุ๊บก็ค่อยๆดันนะครับผมตอนนี้ผมทำอะไรจะมันลำบากนิดนึงเพราะมันร้อนอยู่ฮะ โอเคพอเข้าแล้วปุ๊บแล้วก็กดเลยนะครับ นี่เรียบร้อยครับเป็นไงครับ หนึบ เรียบร้อยเสร็จภายในไม่ถึง5 นาที
ลูกค้ามาไกลกว่าอีกนะคะ
<laughs> ลูกค้ามาใครมาอีก
โอเคลูกค้าท่านใดสนใจยังสามารถติดต่อจองโปรโมชั่นได้นะคะ ตอนนี้เหลือไม่กี่คันแล้วสำหรับราคาพิเศษ 1,000 บาทนะคะ ขวัญมอเตอร์ซาวด์ค่ะ สวัสดีค่ะ